สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนนขาย Ford อีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพามาดูค่ะว่าตัว Everest Sport กับตัว Everest Sport บวก Pack เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมาทั้งในเรื่องของภายนอกภายในนะคะ รวมไปถึงระบบด้วยนั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวแนนพาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนเรื่องของราคานะคะ ตัวสปอร์ตธรรมดานะคะ Everest Sport ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็จะบวกเพิ่มมาจากตัวธรรมดาเนี่ย ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แล้วก็ระบบเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองค่ะสำหรับตัวระบบนะคะที่ตัว Everest Sport บวกแพ็คนะคะ เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของตัว ระบบควบคุมความเร็วนะคะ รักษาระยะห่างอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับระบบ Stop and Go ค่ะ และ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับระบบตรวจจับคนเดินบนถนนนะคะ แล้วมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ ระบบควบคุมรถหลังการชนนะคะ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกจากช่องทางค่ะ ระบบตรวจจับจุดบอดนะคะ แล้วก็ระบบตรวจจับขนาดออกจากช่องเลนด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ระบบ ป้องกันการชนเมื่อถอยหลังนะคะ ระบบป้องกัน พวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัว Everest Sport บวก Pack นะคะ ในส่วนของ ตัวภายนอกเนี่ยไม่ได้มีอะไรต่างกันมากนะคะ ก็คือ ตัวตัวเด่นเลยของ Everest กับ Everest Sport บวกแพ็คเนี่ยก็คือจะมีกล้องนะคะที่เป็นตัวมองได้ว่าเออตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็คแน่นอน เพราะว่าเขาจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่าด้านในค่ะที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอกลางค่ะ ที่ตัวสปอร์ตธรรมดาเขาจะมีหน้าจอกลางอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ส่วนสปอร์ตบวกแพ็คนะคะ เขาจะมีหน้าจอกลางอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับ ตอนอ่าสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็จะมีแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของระบบส่วนใหญ่ค่ะ ส่วน ภายนอกรถนะคะ ไม่ได้มีอะไรต่างกันเลย นอกจากตัวที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปแนนพาชมนะคะ ในส่วนของภายนอกรอบคันนะคะ ว่าเขาแตกต่างกันหรือเหมือนตรงไหนนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเขาก็จะเหมือนกันเลยตกแต่งแบบเฉพาะสปอร์ตนั่นเองนะคะ ทั้งตัวสปอร์ตธรรมดาและสปอร์ตบวกแพ็คค่ะ ในส่วนของไฟก็จะเป็นไฟแบบ multi reflector เหมือนกันนะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเท่ากัน พร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเท่ากันอีกเช่นกันค่ะ เพียงแต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของระบบกับกล้องที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ ในส่วนของตรงนี้ถ้าเป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็คนะคะ เขาก็จะมีกล้องตรงนี้ที่จะเป็นจุดสังเกตได้ว่าตัวนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็คนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตธรรมดาก็ยังจะไม่มีในส่วนของกล้องตรงนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ในส่วนของล้อแม็กก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ขนาดยางก็เป็นขนาด สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เช่นกันนั่นเองนะคะ ในส่วนของโรงงานเดิมๆก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ แม็กที่เป็นสีดำแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ แล้วจับคู่มากับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ที่เป็นยางขนาด ขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวสปอร์ตบวกแพ็คกับตัวสปอร์ตธรรมดานะคะ ต่างกันเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สปอร์ตของเรามีทั้งหมด สาม รุ่นนะคะแนนลืมบอกไปว่าเขามีตัวสปอร์ต Special Edition ด้วยนะคะสำหรับตัวนั้นราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เขาจะเพิ่มในส่วนของการ wrap หลังคาสีดำเข้ามานะคะ พร้อมกับล้อที่เป็นล้อของ Stormtrak นะคะ จะมีคลิปที่เป็นสีแดงนะคะ ตัวเป็นตัว signature ของตัวสปอร์ตเลยนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ สำหรับตัวที่แนนรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสปอร์ตธรรมดากับตัวสปอร์ตบวกแพ็คนั่นเองค่ะ ราคาต่างกันเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรติดต่อแนนที่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด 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 ค่ะ หรือลูกค้าอยาก walk in มาชมนะคะ มาชมได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากัลปพฤกษ์นะคะ มีรถจอดโชว์นะคะ ทั้งตัวสปอร์ตบวกแพ็คแล้วก็ตัวสปอร์ต Special Edition แล้วก็ตัวสปอร์ตธรรมดาด้วยนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจ walk in มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นันขอบคุณและสวัสดีค่ะ